สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ดิฉันก็ ทำปลาซิวของฟินแลนด์นะคะ จะเอามาตากนะคะ ดิฉันจะตาก พัดลมเอานะคะ ตาก พัดลมตากความร้อนของ อากาศเอานะคะเนี่ย เพราะว่า ยังไม่ summer นะคะ เพราะว่าอันที่ใส่ตู้แข็งเอาไว้ก็ใส่นะคะ วันนี้ก็จะไปตักอีกตอนเย็น วันนี้ดิฉันก็ ตัดหัวปลาซิวออกนะคะ แล้วก็หมักน้ำเกลือเอาไว้นะคะ แล้วจะเอาไปตาก ใส่น้ำเกลือผสมน้ำเกลือไว้นะคะ ให้น้ำเกลือมัน ดูดเข้าไปในปลาแล้วก็ไปตากนะคะดิฉันก็มีกระด้งตาก กระด้งน้อยๆของดิฉัน กระด้ง ตากแล้วก็เปิดพัดลมให้มันแห้งนะคะ ระบายอากาศนะคะ อันนี้ก็ ปลานะคะ ไว้ทำปลาจ่อมนะคะไม่ใช่ทำปลาร้านะคะปลาร้าปลาเล็ก ปลาร้าแบบศรีสะเกษหรือปลาร้าแบบอีสานนะคะ ปลาร้าเล็กจะหมักเกลือไว้จัก2 อาทิตย์นะคะ ให้ปลาเขาเน่านะคะ ให้มันมีกลิ่นนะคะของการเป็นปลาร้านะคะ ต้องหมักเกลือ ล้างให้สะอาดแล้วก็ บีบเอา อันนั้นออกนะคะ บีบเอาไข่มันออก เหลือที่ตัวมันนะคะ ตัดหัวมันนะคะ ดิฉันก็ ล้างน้ำเกลือ หลายรอบนะคะ2-3 รอบนะคะล้างบีบน้ำเกลือเอ้ย ใส่เกลือนะคะ บีบแล้วก็ขยำนะคะ2-3 รอบน้ำกับน้ำเย็นนะคะ ก็ล้างทิ้ง ให้สะอาดตัวเขาใสอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ จะไปดูชอบ ครุถังที่ว่า กันแบบไม่มีอันนั้นนะคะ ครุถังไม่มี ที่ว่าแบบหมักดองอะไรเงี้ยนะคะ อันนั้นก็เอามาหมักได้นะคะปลาซิว เราไม่มีไห แบบบ้านเรานะคะ ไหเล็กๆนะคะ ปลาจอมต้องเอ้ยทำปลาร้าปลาเล็กก็ต้องหมัก2 ถึง 3 อาทิตย์นะคะ แล้วค่อยมาใส่ข้าวคั่วนะคะ ให้เขามีกลิ่นปลาร้าออกนะคะ ให้ปลาร้ามันมีกลิ่นแบบคล้ายๆน้ำเกลือน้ำปลาออกนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วนะคะ ถ้าอยากให้ไม่มีกลิ่นแรงๆก็ต้องหมักเดือนหนึ่งนะคะ แล้วจะมีรสชาติแบบคล้ายๆอีสานนะคะบางคนก็ใส่ข้าวคั่วไปเลยนะคะแต่ดิฉันจะหมักแบบสูตรโบราณนะคะ สูตรโบราณใส่เกลือแบบกลิ่นแบบแรงๆนะคะ แบบอีสานอีสานนะคะยิ่งหมักยิ่งนัวนะคะยิ่งแซ่บ เราไม่ใส่ชูรสเอาเวลาเราปรุงอะไรเงี้ยเราก็มาใส่ข้างนอกนะคะตำน้ำพริกใส่อย่างเงี้ย ปรุงรสแบบคล้ายๆอีสานนะคะ พริกผงพริกใส่ชูรสใส่อะไรเงี้ยเครื่องปรุงก็ตามใจชอบข้างนอก แล้วเวลาใส่ข้าวคั่วอย่างนี้เราก็คั่วข้าวให้แบบ ออกดำๆหน่อยนะคะแบบไม่ไหม้เกินไปนะคะไม่ขมเกินไปก็ออกคล้ำๆหน่อยไม่ขาวนะคะ ก็ดูไปนะคะปลาร้าดิฉันจะเป็นยังไงปลาร้าตัวเล็ก จะทำปลาจ่อมก็ได้ดิฉันอยากกินปลาร้านะคะปลาร้ามันอยู่ได้นานนะคะต้อง ให้ปลามันเน่า ปลาจ่อมมันก็จะคล้ายๆมันจะ ส้มไวนะคะปลาร้าคือต้องหมักเกลือไว้จักเดือนหนึ่งมันจะถึงจะอร่อยนะคะ ก็ขอแค่นี้ก่อน ดิฉันก็นี่นะคะ ตากแบบพอดีพอดีนะคะไม่มีแดดมากๆคือแบบไม่แห้งเกินไปไม่กรอบเกินไปอะไรเงี้ย เอาไว้ทอดนะคะ กิน กินกับพริกผงอะไรเงี้ยก็ได้ พริกไอ แบบอีสานนะคะก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีนะคะ